ปัญหาเล็กๆ ที่ทำให้เทรดเดอร์เจ๊งแบบงงๆ ไม่ใช่เรื่องของเทคนิค ไม่ใช่เรื่องของการ MM แต่เป็นปัญหาเรื่องของการเปิดปิดออเดอร์ที่ยังไม่คล่องมือ จนกลายเป็นเทรดเดอร์รุ่นใหญ่ใจถึงแต่มือไม่ทันกราฟ ผมเจอบ่อยมากๆครับ พี่ๆที่โตๆหน่อยเนี่ยหรือพ่อๆแม่ๆทุกท่านเนี่ยมักจะเข้าใจตลาดได้ดี แต่แพ้เพราะนิ้วกดไม่ทันราคา จังหวะมากดปิดไม้ หาปุ่มไม่เจอกดผิดหน้า เลื่อนผิดจอ หรือกดแล้วไม่ติดเพราะแตะค้างเบาจนเกินไป ไม่ใช่เพราะระบบช้า แต่เป็นเพราะเขาไม่คุ้นชินกับการใช้เครื่องมือ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เทรดเดอร์มือใหม่ยังไม่คุ้นเคย และมักจะละเลยอยู่บ่อยๆ จนนำไปสู่การ cut loss หรือการขาดทุนแบบไม่ทันตั้งตัวนั่นเอง เอาละครับพี่ๆวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการใช้เครื่องมือให้ช่ำชองทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เหมือนตอนนี้นะสมมุติว่าผมมีออเดอร์แล้วนะครับ ก็คือหากผมจะปิดใช่ไหมครับ ผมก็จะดูออเดอร์ก่อนเลย ถ้าสมมุติผมเข้าออเดอร์ใช่ไหมผมจะกดตรงถ้า buy ก็คือมุมขวาบน แต่ถ้า sell ก็มุมซ้ายบนนะครับ ผมจะเข้าออเดอร์ปั๊บผมก็จะตั้งออเดอร์ทันทีเลยว่า SL ผมอยู่ตรงไหนปั๊บแล้วผมก็จะเข้ามาดูที่หน้าการซื้อขายทันที เพื่อควบคุมนะครับว่าเราเนี่ยพอใจในกำไรอย่างไร และเราจะแบ่งเก็บอย่างไร ถ้าสมมุติในกรณีที่เราอยากจะ close all นะครับพี่จะเห็นจุด 3 จุดอยู่ขวามือนะครับกดเข้าไปมันจะขึ้นมาเลยว่า ปิดสถานะทั้งหมด หรือปิดสถานะที่กำไรนะครับถ้าเรา close all เนี่ยเราจะกดปิดสถานะทั้งหมดทันที แต่สำหรับไม้นี้นั้นผมอยากจะปิดครึ่ง ผมก็จะปัดขวาไปที่ออเดอร์นะครับแล้วก็กดติ๊กถูก ผมจะปิดครึ่งก็คือ 0.2 ใช่ไหมครับผมก็ปิดปั๊บโอเค เรียบร้อยออเดอร์นี้นะครับก็ยังอยู่แต่ผมปิดกำไรไปแล้วครึ่งหนึ่งและผมกำลังจะทำการตั้งออเดอร์เอา SL เนี่ยโยกมาไว้ที่หน้าทุนเพื่อ ลดความเสี่ยงให้ไม้นี้เนี่ยไม่มีความเสี่ยงนั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับก็ได้มาแล้วสบายๆวันนี้ 85 เหรียญง่าย ๆนะครับผมอย่างเช่นนะครับผมเข้าออเดอร์ปั๊บผมก็จะรีบตั้ง SL ทันที คราวนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่า SL เราอยู่ตรงไหน เราก็รีบตั้ง SL ว่าโอเค SL เราอยู่ตรงนั้น เราก็รีบกดแต่งไม้ให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปดูที่หน้าออเดอร์ปกติได้เลยครับ ไม่ได้มีอะไรมาก หลักๆเนี่ยเราจะไปโฟกัสเรื่องการปิดออเดอร์นะครับว่าพอถึงจุดตรงนี้เนี่ยที่เราควรระวังเนี่ยเราจะทำการแบ่งเก็บกันหน้าทุน หรือจะปิดหมดเลยนะครับหรือยกตัวอย่างเช่นนะครับพี่ๆหลายๆท่านที่ชอบซอยไม้เนี่ยคือต้องพูดตามตรงการซอยไม้เนี่ยไม่สามารถตั้ง SL ได้ทันแน่นอน หมายความว่าไง หมายความว่าตัวพี่นั้นต้องรู้จักเครื่องมือที่ชื่อว่าการ close all order นั่นเองนะครับก็อยู่ตรงไหนมันก็อยู่จุด 3 จุดของหน้าการซื้อขายนั่นเองนะครับพี่กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็พี่จะเห็นได้เลยว่าปิดสถานะทั้งหมดอยู่ตรงไหนนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมอย่าลืมเอาไปใช้และเอาไปปรับใช้กันด้วยนะครับ